วันนี้เราจะมาทดสอบ การติดตั้ง สปริงเกอร์ Big Gun นะครับ เราติดตั้งโดย ใช้เครื่อง เบนซิน 6 แรงครึ่ง นะครับ ท่อสูบน้ำเข้า 3 นิ้ว ท่อออก 3 นิ้ว นะครับ แต่เรา ต่อออกมาเป็น 3 ทาง นะครับ3 ทาง อันนี้ ต่อมาเตรียมไว้แต่ยังไม่ได้ต่อสาย นะครับ ต่อมาทางนี้ก็ ต่อลงมา ก็จะแยกเป็น3 ทางอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แยกเป็น3 ทางอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่า เราเตรียมที่จะใช้บิ๊กกันเนี่ย สำหรับ พื้นที่ตรงนี้4 แปลง แปลงที่1ด้านบนนะครับ แปลงที่2อยู่ด้านล่าง แล้วก็แปลงที่3แปลงที่3ทางซ้ายมือด้านล่าง นะครับและแปลงที่4ก็อยู่ด้านบนนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็40 คูณ 80 เมตร ต่อแปลง40 คูณ 80 เมตรต่อแปลงนะครับก็ประมาณ2 ไร่ 2 ไร่ 4 แปลงนะครับ เราก็เตรียมท่อไว้สำหรับ เดินสายไว้4 แปลงเลยนะครับ คือในอนาคตเนี่ย ด้วยเครื่องอันนี้ เราจะ ปั๊ม ไปที่ หัวสปริงเกอร์ทั้งหมด แปลงละ2 จุด แปลงละ2 จุดนะครับก็เป็น8 จุด แต่เรามี วาล์วปิดเปิด นะครับ เราจะมีวาล์วปิดเปิด เพื่อที่จะ control ผมคาดว่าน่าจะได้ประมาณ ครั้งหนึ่งสำหรับเครื่องตัวนี้น่าจะได้ประมาณ 3-4 หัวสำหรับ สปริงเกอร์ Big Gun สปริงเกอร์ Big Gun นะครับ สปริงเกอร์ Big Gun ตัวนี้ก็เป็น เราเดินท่อจากเครื่องเนี่ย เราเดินท่อ PE 3 นิ้ว นะครับ จุดแรกอยู่ห่างจากเครื่องประมาณ 25 เมตร นะครับ จุดที่2ขึ้นไปอีก40 เมตร นะครับ ก็จะทำให้น่าจะครอบคลุม พื้นที่2 แปลง2 ไร่ นะครับ2 จุด เมื่อกี้ ทดสอบเบื้องต้นเนี่ย เรายังไม่ได้ เร่งเครื่องเต็มที่ นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ 15-20 เมตร ถ้าตามลมนี่อาจจะได้ถึง 25 เมตรนะครับ ด้วย big gun นิ้วครึ่งนะครับ ที่เราเดินท่อ3นิ้วมานี่ก็ เอาไปลดนิ้วครึ่ง ขึ้น big gun 2 จุดนะครับลดนิ้ว เดินนี้ big gun 2 จุด นะครับ เดี๋ยวจะ อีกคลิปหนึ่งจะเป็น ทดสอบเดินเครื่องนะครับ ตอนที่2นะครับตอนที่2ตอนนี้เราเริ่ม เดินเครื่อง นะครับ ที่เราเตรียมไว้เนี่ย สำหรับ ที่ว่า แบบ4หัวจ่าย หัวจ่ายละ2จุด นะครับแต่ตอนนี้เรามาปิด เรา จ่ายไปเพียง2จุด นะครับ จ่ายไป2จุด นะครับ จุดนี้ผมห่างจาก บิ๊กกัน 20 เมตรนะครับเมื่อกี้โดนน้ำไปแล้วครับ โดนน้ำไปแล้ว นะครับ นะครับ ตอนนี้ด้วย สปริงเกอร์ตอนนี้นะครับ เรายิงไปที่2หัวนะครับ หัวหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่า20 เมตรครับ20 เมตร นะครับ ถ้าตามลมก็ จะได้ประมาณ25 เมตร ถ้าทวนลมอาจจะไม่ถึง 20 เมตรดี อีกวิวหนึ่งนะครับสำหรับการทดสอบสปริงเกอร์นิ้วครึ่ง ซึ่งสั่งมาจากร้านเจ๊โหดการเกษตร นะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับตัวที่2ที่ห่างจาก เครื่องนะครับประมาณ 50-60 เมตรนะครับตัวที่2ก็ยิงได้ไกลประมาณ20 เมตรครับ20 เมตรนะครับ ก็ตอนนี้ย้อนกลับไปที่ตัวที่1นะครับ ตัวที่1แล้วก็ ไปที่เครื่องนะครับไปที่เครื่อง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ สำหรับ เตรียมไว้ ให้กับ วัวในหน้าแล้ง นะครับ ตามความยาวเนี่ยนะครับมัน ตอนนี้ ก็จะสามารถ2ตัวเนี่ยคุมพื้นที่ตามความยาวได้40 เมตรนะครับ ก็จะมี ตรงมุมนะครับตามมุมนิดหน่อย ที่ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง20 เมตรดีนะครับ ก็ ถ้าเรา ฉีด สปริงเกอร์ตัวนี้สัก ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะคุมพื้นที่ได้หมดนะครับน่าจะไม่ถึงชั่วโมง นะครับ
ดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการปรับหัวสปริงเกอร์อิตาลี สีทองนะคะ ขั้นตอนแรกให้ดึงสลักออกมา สลักด้านบนนะคะ ถ้าเราจะปรับเราต้องดึงสลักตัวนี้ออกมา ใครกล้าทำก็ทำ ถ้าใครไม่กล้าก็ให้ร้านทำให้นะคะ
นี่นะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้สปริงมันแข็งขึ้นเร่งสปริง และใส่
ย้ำว่าให้สปริงแข็งขึ้นนะคะ มันจะได้ตีน้ำได้
ถี่ขึ้น
แล้วยังไงต่อ
และก็เอาสลักไว้เหมือนเดิม
แล้วแต่ลูกค้าจะปรับให้แข็งให้อ่อนนะคะ
อันแรกแล้ววิธีการปรับล็อกมุมองศา ปรับหมุนแค่นี้นะครับ ล็อกองศาได้ระดับที่ต้องการแล้วก็ล็อก 1 แล้วก็ล็อก 2 จุด
แล้วน้ำมันจะตีจากไหนถึงไหน
จาก นี่ปึ๊บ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 ไปนี้ไปเรื่อยถึงนี่ปุ๊บมันก็จะเด้งกลับ แล้วก็จะหมุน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 ไปเงี้ยก็เด้งกลับเด้งไปเด้งกลับแค่นี้นะครับ องศา
ถ้าจะเอาหมุนให้รอบ
หมุนให้รอบก็คลาย ทั้งสองตัวให้มันอยู่ลักษณะด้านล่างแบบนี้ เพื่อให้ขาเตะตรงนี้มันไม่ไปโดนตัว เตะกลับมันก็จะหมุนได้รอบ 360 องศาแบบนี้
โอเคค่ะ
เดิมค่ะ เจ๊โหดไม่ใช่เซเว่นโปรดเห็นใจ เปิดร้านจันทร์ถึงเสาร์9โมงเช้าถึง5โมงเย็น สะดวกเวลารับสายนะคะ ติดต่อได้เวลางานเท่านั้น บางทีอาจจะไปไล่กินข้าวบ้าง นอกเวลางานงดรับสายนะคะ สนใจสินค้าติดต่อเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ 0910252575 โทรได้ไลน์ได้นะคะ หรือจะติดต่อเพจร้านเจ๊โหดการเกษตร เจ๊โหดการเกษตรจำง่ายค่ะจำขึ้นใจได้เลยค่ะ เจ๊โหดการเกษตรมีหนึ่งเดียวในไทย อาจจะมีหนึ่งเดียวในโลกด้วยซ้ำนะคะ ชื่อนี้เจ๊โหดการเกษตรอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ถ้าต้องการมาที่หน้าร้านถนนเส้นบายพาสเลยค่ะจำง่ายๆ 2 3 4ใกล้ๆกับ3แยก คูโบต้าถึง3แยกคูโบต้าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เลี้ยวเข้าเส้นบายพาสเข้ามา 20 เมตรเลี้ยวปุ๊บ ชิดซ้ายเลย ร้านเจ๊อยู่ซ้ายมือร้านแรกเลยนะคะ ถ้ามาจากทางหล่มสักก็จะอยู่ขวามือก่อนถึง3แยก บายพาสคูโบต้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าในเมืองนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพ จาก3แยก ไล่กำนันจุนมา 15 กิโลเมตร เจอ สยามคูโบต้าเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นบายพาสเจอร้านเจ๊เป็นร้านแรกเลยค่ะ ถนน234จำให้ดี ถ้าจะเช็คอิน ดูหมุด ค้นหาเจ๊โหดนะคะ มันจะมีหมุดสีแดงขึ้นชื่อว่าหจก.บุญสุขเกษตรนะคะหจก.บุญสุขเกษตร ร้านเจ๊โหดจะมีหมุดสีแดงนะคะ ตามพิกัดนั้นเลยค่ะ จะมีหมุดสีแดงนะคะ ถ้าค้นหาใน Google จะขึ้นบ้านเลขที่ 99/9 นะคะ ถนน234 ชื่อนี้ ชื่อเดียวค่ะ เจ๊โหดการเกษตร เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวค่ะ โทรได้ แอดไลน์ได้ สนใจสินค้าติดต่อในเวลางานเท่านั้นนะคะ ลูก2ผัว1โปรดเข้าใจ เจ๊โหดไม่ใช่เซเว่นโปรดเห็นใจนะคะ ติดต่อในเวลางานเท่านั้น เปิดร้านจันทร์ถึงเสาร์ 6 วันแล้ววันอาทิตย์งดตอบไลน์งดรับสายนะคะ หากว่างก็จะรับจะตอบค่ะ
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así toda mi barrio con toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como lo tiene, hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere a mí, toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como lo tiene, hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Se baila así. Se baila así. Se baila así. ¿Y dónde está mi gente? Bebamos el atete. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. I can get it. I can get it. I can get it. Get it. Get it. I can get it.
Ay, di que sí.
Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta.